ชาวกระทิงครับราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมนี้เป็นยังไงบ้างครับจะได้ชนอะไรกับใครไหมมา
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ
ดูนะครับส่งใจมาครับการงานการเงินครับ
ค่ะ
ความรักครับ
สุข
สุขภาพวัวกระทิงเป็นไงครับแล้วก็
<laughs>
โชคลาภชาว
มาดูกันนะคะ
พฤษภครับ
ค่ะ
การเงิน ความรัก สุขภาพครับ แล้วก็
โชคลาภ
โชคลาภ
มาดูกันค่ะไพ่การงานนะคะได้ไพ่ Knight of Cups ก็คืออัศวินถือถ้วย
ครับ
นะคะก็ถือว่าคุณก็เป็นคนที่ มีความมั่นใจนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีพลังพร้อมที่จะต่อสู้หรือพร้อมที่จะ
ครับ
ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
นะคะการงานของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ
ครับ
ก็ผ่านพ้นหรือว่าเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยดีนะคะคุณก็ยังมีพลังที่จะทำงานอยู่
ครับ อืม
นะคะ
อืม
ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะแหมได้ไพ่ออกมาตรงเป๊ะเลยนะคะ การเงิน นะคะได้ไพ่เหรียญจริงๆเลยนะคะบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเงินแต่คุณน่ะเป็นคนที่ขี้เหนียวมัธยัสถ์คุณเหยียบเหรียญไว้แน่นเลย
ฮะ อืม อืม ครับ
นะคะแต่ในขณะเดียวกันสีหน้าท่าทางของคุณก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
ฉันจะต้องหาหนทางไหน มาให้ได้การเงินอีกแต่กว่าที่คุณจะลงทุนน่ะคุณต้องคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดอยู่นั่นแหละ <laughs> รอบคอบมากๆเลยต้องชื่นชมในความรอบคอบของคุณนะคะ
ครับ อืม
ฉะนั้นก่อนที่คุณจะลงทุนอะไรในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะดีแล้วที่คุณรอบคอบที่คุณคิดอย่างเรียกว่าไม่ให้ตัวเองเสีย
ครับ อืมอืม
นะคะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นคนที่มัธยัสถ์เก็บออมเงินนะคะมันก็ดีนะคะดีมากด้วยแล้วก็เดือนกรกฎาคมนี้ถ้าคุณ จะลงทุนอะไรคุณก็คิดอ่านให้รอบคอบอย่างที่คุณเป็นอยู่ก็จะส่งผลดีให้กับคุณเสียดีมากกว่า
อ่า ครับ
ได้มากกว่าเสีย
ไม่ใช่วิ่งชนไปเรื่อยนะฮะ
ไม่ใช่วิ่งชนไปเรื่อย
ต้องสุขุมนิดนึงครับ
ต้องสุขุมนิดนึงนะคะ
ครับผม ในเรื่องความ
ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ
รัก มันทำไมเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์
มันเครียดมากเลยนะคะ <laughs> ความรักคุณในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลให้คุณมีความสุขเท่าที่ควร
อืม
มันอาจจะมีปัญหาถาโถมเข้ามาในเรื่องของความรัก
ครับ
คุณต้องจัดการมันเพราะปัญหามันหนัก มันหนักมากเหลือเกินที่มันเข้ามา
อืม ครับครับ
นะคะมันถึงกับทำให้คุณทรุดได้เลย
ครับ
นะคะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องระวังตัวนิดหนึ่งระวังนิดหนึ่งในเรื่องนี้
อ่ะรู้ก่อน
รู้ก่อน
ก็ทำใจไว้ก่อน
ทำใจได้ค่ะ
อ่า
หรือถ้าคุณมีรู้ว่ามันอะไรขึ้น ปัญหานั้นมันคืออะไรคุณก็ หาช่องทางในการแก้ปัญหา
ครับ
นะคะแต่อย่างไรก็ตามความรักในเดือนนี้นะคะมันทำให้คุณทุกข์มากๆนะมีความหนักใจในเรื่องของความรัก
อืมอืม ครับก็เลี่ยงการปะทะเลี่ยงการชนดีกว่า
นะคะ เรื่องการปะทะใช่ค่ะเลี่ยงการปะทะ
นะฮะจะได้ไม่ทุกข์ขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะหรือคนรักนำความทุกข์มาให้ก็ได้นะคะ
โอเคครับผม
ต่อไปในเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพครับ
ไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Hangman นะคะผู้ชายห้อยหัวเนี่ยก็ต้องบอกว่า คุณก็ทำเพื่อคนอื่นนะคะจนกระทั่งคุณไม่มีเวลาที่จะเป็นของตัวเอง
ครับ
คุณอยากให้คนอื่นสำเร็จแต่คุณไม่ดูตัวคุณเองนะคะมันก็เลยทำให้คุณ
อืม
ใช้พลังมากหรือใช้กำลังมากหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณทุ่มเทไปให้คนอื่นหมดทำให้คุณนะคะมีสุขภาพที่ค่อนข้างย่ำแย่
อืม อืมอืม
นะคะคุณก็ระมัดระวังนิดหนึ่งในช่วงเดือนนี้นะคะ
ครับ แบ่งกายแบ่งใจมาดูแลตัวเอง
แบ่งกายแบ่งใจใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ส่วนในเรื่องของ
โชคลาภ
โชคลาภนะคะโชคลาภเนี่ยเขาบอกดวงดาวในท่ามกลางความมืดมันส่องแสงสว่างให้คุณเสมอ
อ่า
นะดวงดาวในท่ามกลางความมืดมันส่องแสงสว่างให้คุณเสมอฉะนั้นเนี่ย คุณกำลังมืดว่าคุณจะซื้อเลขอะไรหรือคุณจะหาโชคจากทางไหนเดี๋ยวมันจะออกมาเองค่ะในเดือนนี้คุณมีโอกาสนะคะที่จะมีช่องทาง
อ๋อ ฮะฮะ ครับ
นะคะในการที่จะมีโชคมีลาภแน่ๆนะคะ
อืมอืม
ค่ะคุณใช้สติในการคิดอะเดี๋ยวมันจะมีช่องทางออกมาเอง
มันจะมีทาง
ดวงดาวในความมืดส่องแสงสว่างเสมอให้คุณมีช่องทางเสมอค่ะนะคะโชคลาภถือว่าถ้าคุณเสี่ยงก็มีโอกาส
ครับ อืม ครับนี่คือชีวิตของชาวกระทิงนะครับชาวพฤษภในเดือนกรกฎาคมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ